ตกอีกรอบหนึ่ง
เนาะ
โอ้โหมาดิเหี้ยกูเด้งเข้าไป
นิ่งแล้วมึงนิ่งแล้วอย่างเงี้ย
อ้วกเลยอะ ปักปุ๊บปักปุ๊บปัก
โอ้ยวิ่งช้าตามกันไม่ทันเออ
เอื้อ
เอา
ไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ย อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี
เงียบเงียบไม่เล่นด้วยกูไม่เล่น
เยาวราช
มีเช่าต่อไหมครับวันละ20เช่าอะไรอ่ะ
เช่าอันนี้หรือเปล่าเบอร์เกอร์คิงวอปเปอร์จูเนียร์หรือเปล่าเซ็ต99 บาทเนี่ยใช่หรือเปล่าอันนี้ไม่น่าใช่เนาะกูเนี่ยไม่น่าใช่เนาะ
อันนี้คุ้มนะครับไม่จำเป็นต้องเช่าก็ได้เพียงแค่99 บาทก็อิ่มอร่อยจุใจแล้ว
เนี่ยครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่แอป Burger King นะครับ Burger King แอป
ไปเลย
วอลเลนมันไม่เก่งรุ่นหนึ่งเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะกากกับมันหรือเปล่า
ผมว่าไอรีก็ไม่เก่งเวลหนึ่งนะ
นั่นน่ะสิ
อย่าเหี้ยฝากคนไว
โอ้ยเหี้ยปลาเขียวหน้าไม่เก่งแล้ว ผมตีคลิปแหละมันไม่ทันแล้ว
Rise with the moon.
อย่างัด มึงงัดกับกูจัดเลย อุ้ยมาดิไอ้สัตว์กูกัดกับฟอเรนจัดเลย
กูฟาร์มไวทุกคนมึงจะมาดูดเวลกูกันทำไมกูช้าเพราะมึงแม่งมาดูดเวลเนี่ย
โอ้ยมึงสี่แล้วเนี่ยนี่ข้างหน้าเนี่ยเอ้ยกูต้อง
จังหวะนี้โอมาเหมือนจะเข้าไปทุบหรือเปล่าแล้วมีแรดงัดมาสตันทีนี้จังหวะได้คิว ไอรีทำอะไรไอรีบอกมีส่วนร่วม
ทำอะไรไม่ได้
The ocean returns.
ตายไปอีกรอบนึง
ตกอีกรอบหนึ่ง
เนาะ
โอ้โหมาดิเหี้ยกูเด้งเข้าไป
The deep sea is beautiful. Crashing waves.
Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
นี่มา
An ally has been defeated.
ไหวปะ
Into the sea.
ว่ากัน
Your team has destroyed a
หมดแล้ว
ไปไหน
tower.
อ้าวนิ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงมากันดวงจัดไอ้เหี้ย
อะไร นิ่งกิฟ
ไอ้เหี้ย
ไม่มี เสียง
Ultimate.
อย่า
Crashing waves.
An enemy has been defeated.
<laughs>
ยี่ให้มันฆ่ากูนะ
This is a good marksman,
จะมีเพื่อน บวก
but I won't be beaten. No one harms
บวกไปเลยสัตว์
Enemy has been defeated. Your team destroyed a tower.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตอนนี้ไป
เฮ้ยกูมาเฮ้ยเดี๋ยวลงโดดแล้วเจม
อารามอารามจับไปแล้ว
The tide
An enemy has been defeated.
เฮียโดนเกี่ยว โอ้ปืนกลไอ้เฮียอารามโดนปืนกลไม่ไหวสัตว์ MC อารามหมาแรงจัดไอ้เจมระวังอาราม
The ocean needs me.
อุ้ยเย้ย
You have defeated an enemy.
Ocean.
ไอ้อารามมันกดไอติรัวๆเลยกูสายไอติแล้วค่อยฟิกเข้าไป แม่งหยุดผมกลางทางเลย กูแกแบบไม่เข้าไปแล้วค่อยตินะกูติแล้วค่อยฟิกเข้าไปด้วยให้มันโดนแค่ตอนตันอย่างเดียว ไม่อยากไปทันมัน
จับไอริหน่อย เงียบเงียบ
เฮ้ย อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี
เกลียดบุหรี่เป็นมะเร็งข้างสำเพ็งเป็นเยาวราช
เงียบเงียบไม่เล่นด้วยกูไม่เล่น
The ocean is angry.
ไอ้กูมา
เบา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 
เอา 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 เอา
แวนตียับยับเลยสัตว์
พี่มิกก็ตียิกยิกเลยพี่
กูตีไม่แรงไอ้เหี้ย
พี่ก็ตีอ่ะนะพี่ก็ตีเหมือนกันเมื่อกี้
โอ้ยสอดเฉิดกู
โอ้โหเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหพี่มิกกดปุ่มตียิกยิกเลยในคลิปอ่ะ
เออไอ้มิกมึงทำงานกูวะ
กูคิดว่าเป็นฮิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาพี่มิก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  โอ้โห
เอ้ามันกัดมึงเหรอ
เหี้ยเวรกรรมตามทันไวเกิน
<laughs> เวรกรรมหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกอะเฮีย
Ultimate.
เรียกเวรกรรมน้องมันต้องมีสักวันแหละวันของมึงอะกับวันของกูอะ
เดี๋ยวมันก็ถึงคิวพี่ครั้งต่อไปผมพูดเลย
Don't anger the ocean.
ชุบเชิญมาก่อนทึบ
Endless ocean.
มิกปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ
The leader of the
เอ้ยไอ้เหี้ยออกมาเชิงกับฟลอเรนติโน
won't be beaten. For the sea.
ไหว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 ชิวเลยไหวชิวเลย ชิวเลยชิวไหวมิกไหว
ฟั
มิกไหวกูยังอยู่มิก
นหยุดไม่หยุดกูฟันไม่หยุด
ไอ้มิกกูยังไหวไอ้มิกกูหมุนอยู่ตรงกลาง
สัตว์ได้กูต้องกลับมาใช่ไหม
ไอ้มิก เออกูไหวสวยกูตายละ
เฮ้ยกูไปละในสุด
นะ
เหี้ยมึงยืนนานจังวะไม่ใช่มึงตายตั้งแต่แรกนะกูอยากจะไปย้อนดูมาก
ไม่ใช่กูหมุนอยู่
Harms the sea.
มึงจะหมุนเลยนานขนาดนั้น
กูเพิ่งหมุนแล้วด้วยมันเด้งไง
ลวดมันเด้งอะไรฮะมึงลุกมั่วแล้ว
Ocean
เลือดมึงเท่าไหร่ไอ้มิก
เลิกกูเหรอ 8,200
I can feel the ocean's power move
เออเลือดกู 12,000มึงบอกว่ากู
ก็หักกับกู 4,000เองนะ50%
within me.
Ultimate.
Endless ocean.
เฮ้ยเฮ้ยทะลึ่งบ้องทะลึ่งบ้องกู
เฮ้ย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 ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ไม่ใช่ผมแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คุณว่าเฟรนลำตาย
The ocean returns.
ดีใจเลยแม่ง
เอามันอยู่ล่างกันเนี่ยมันขึ้นบนเนี่ยมันก็ไม่เจอมันนะเนี่ย
<laughs> หลบหลีกอะ
เอาป้อมดีกว่า
เฮ้ยอารัม เฮ้ยอารัมข้างหลังตัวเดียว
เออ
ฮึ
The ocean is angry.
นิ่งแล้วมึงนิ่งแล้วอย่างเงี้ย
Flowing blade.
You have defeated
คุ้มอ้วกเลยอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้ยวิ่งช้าตามกันไม่ทันเออ
เอื้อ
เอาไอ้นกไอ้นกว้าว
อ่าไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
เอ้าเอ้า
เข้ามาดิเข้ามาดิ
อันบ้านฟรี
And difficult to provoke.
นี่กูเว้ง อะไรมาเฮียอะไรสะพายมาตะฟักเนี่ย
เอาดิ
ไอ้แน่แน่กูตีจริงด้วย
โอ้
เอออะไรนะ
เอ้ยกูไม่ตายกูไม่ตายมันจับไปแล้ว
อะไรนะ เมื่อกี้พี่มีพูดว่าอะไรนะ
กูตีมันแล้วถ้ามันทำเพื่อนกูอะ
ขอบใจ
บน เฮ้ยเราไปบนกันทำไมวะไอ้ที่ไม่มีใครห้ามกันเลยไอ้เหี้ย
Rise with the
ดันยันบอด
อย่าดัก
นี่มองไม่เห็นดิมึงแกล้งมองไม่เห็นดิแกล้งมองไม่เห็นดิ
Ocean return.
เพื่ออะไรของมันวะน่ะ เบาเบาเบาเดี๋ยวเพื่อนตาย
มาแล้วช็อตเชิด
มาดิมา
Double kill.
เหี้ยอะไรสัตว์
เออเออเออ
ไอ้
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยถึงแล้ว
มาดิ
ไม่ถึง
เอ้ยถึงแล้ว
เอา
เออ
นิ่ง
โอ้ยมันหนักที่ผาย
นิ่งไอ้สัตว์
ไม่ถึงไงทำไงอะ
เออ
เอาไปเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
เอาดิ
เฮ้ย ไม่มีสัตว์พันธมิตรเลย ตานี้
เฮ้ยด้วงเอาดิ
อะไรเนี่ยมึงไม่รออะไรโดดไม่โดดสักทีวะ นั่งสมาธิใส่มันเฉย
เออเกี่ยวดิเกี่ยวดิ อ้าวอ้าวใครเอ้ยเอ้ย
เบาเบาเบาโอ้ย
เอ้ย โอ้
Defeated. An ally has
ไม่เบาเลย
Ally has been defeated.
อุ้ยแบตจะหมดไอ้สัตว์
An enemy has been defeated.
โอ้โห
เกมพลิกไอ้มิกถอย
กูเป็นห่วงดาร์กว่ะ ใครอะ
คือเมื่อกี้ใครโดนจับอ่ะ กูเห็นมีคน
The leader of the Cloud Tops is a good marksman, but I won't be
ตียิกยิกเลยไม่ใช่กูแน่ๆแล้วกู
เจ๊เอาไงดีวะ
beaten.
ได้พี่ล่อหลอกไปล่อหลอกไป เอาตีดิพี่
ใจเย็นๆน้องใจเย็นน้องเป้าหมายไม่ใช่ตีเฮียเป้าหมายคือเอาชีวิตรอด กูต่อได้
Flowing blade. I rise with the moon.
โดนเถอะ
จะจบยังไงวะไอ้เฮียถ้ายังฆ่ากันเองอยู่อย่างนี้
กูจะลืมลูกฝ่า
โอ้ยเฮ้ย ฮ่า น้ำสาม
นี่ก็ย่ำกูไม่หยุดเลยวะ
หนึ่ง นิ่ง
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อ้าว อ้าว อ้าว
ฟอร์เรเข้าหลัง
อ้าวมาดิ มาดิลำกู
เฮ้ยเกินไปเปล่านี่5 คนนะเฮ้ย
มาดิ
Don't anger the ocean. Endless ocean. Crashing waves, flowing blade. Into the sea.
ปัก
โดนคลิปฆ่าตาย
โอ้โหเข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มัน easy ขนาดนี้วะเนี่ย อ๋อนี่ก็ถึงเวลาแล้วดิหิวแล้วดิเชหิวหรือเปล่า
เฮ้ย
อ้าวหิวก็อย่างนี้เลยครับผมมีเมนูมาแนะนำจากเบอร์เกอร์คิงนะครับผม Whopper Junior 99 บาทเช
ขอได้ไหมล่ะ
มี โอ้โหกูสั่งมาเยอะมากกูสั่งมา6กินไป3มาเนี่ย
เออไม่เอาเดี๋ยวสั่งเอง สั่งง่าย
99 บาทสั่งที่นี่นะแอป Burger King แอปนะหมดเขตวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับผมอะไรก็อีกอันหนึ่งฝากไว้หน่อยนะครับการแข่งขัน APL 2021 นะครับผมที่จะถึงนี้ฝากเชียร์เบคอนหน่อยนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ทีมไทยด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Group of Death Group A ทีมเบคอนไม่ได้อยู่ Group B ฝากเชียร์เบคอนหน่อยละกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ